คนมาเองมาสัมผัสเองมารู้สึกด้วยตัวเองนะคะ
Hello Welcome to อุบลราชธานี
ทริปนี้นะคะเราตั้งใจมามูนะคะที่อุบลราชธานีเราจะไปมูพญานาคกัน9วัดเลยใช่ไหมทริปนี้
ถ้ามีเวลาจะไปให้ครบ
ใช่ถ้ามีเวลานะคะเราจะไปให้ครบ9วัดนะคะ
วันนี้เราจะไปวัดไหนกันคะ
ก็วัดแรกนะจ๊ะเราจะไปวัดป่าปากโดมนะคะก็เป็นวัดพญานาคที่แบบว่า ถ้ามาอุบลอ่ะก็คือต้องมานะคะแล้วก็เป็นพญานาคที่อยู่ติดริมแม่น้ำมูลเลยโอเคเดี๋ยววัดแรกเราไปมูที่วัดป่าปากโดมกันก่อน บายสีหมดยัง อันนี้
ชุดประทานพรชุดเล็กนี่99 บาท
ชุดประทานพร
ชุดใหญ่เหลือองค์สุดท้าย ราคาพิเศษ 299 แถมชุดไหว้2ชุด
เราเข้ามาด้านในแล้วนะคะก็ตอนนี้นะ3 โมงทุกคนวัดก็ไม่ค่อยวุ่นวายนะคะคนไม่ค่อยเยอะครั้งที่แล้วนั่นมาช่วงเช้าอ่ะคนเยอะมาก ร้องไห้ควันเข้าตา ก็คือตอนนี้เราให้เพื่อนเราไหว้ก่อนนะคะขอพรก่อน ก็คือปีนี้เนาะปีมะเส็งแล้วนะคะก็มาไหว้เอาฤกษ์เอาชัยนะคะแล้วคือเราก็เกิดปีมะเส็งด้วยนะคะก็ปีชงนะคะแต่ว่าเราจะชงดีนะคะเราก็เลยมาไหว้นะคะทริปปีนี้ก็เลยเป็นทริปไหว้พญานาค9วัดอุบลราชธานีนะคะจุดที่2ก็คือไหว้พ่อปู่กับแม่ย่านะคะพ่อปู่ภูวงกับแม่ย่าปทุมมา ก็คือใช้ธูป7ดอกนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวจะพารอดนะคะ นั่นอ่านประวัติมาก็คือเป็นพญานาคคายทรัพย์นะคะก็คือเหมือนแบบ เขาอะให้มาลูบถ้านันจำไม่ผิดอะนันอ่านของเว็บไซต์ของ True นี่แหละเขาบอกว่าให้มาลูบให้มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวเราจะพามา ตรงนี้นะคะเผื่อใครยังไม่รู้เนาะ นี่วันนี้เลยเอากระเป๋ามาใหญ่มาก คือแบบว่า ใส่ได้เยอะๆนะคะ อันนี้ก็คือ <laughs> ทุกคน อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โอเค เราก็ไปวัดที่2เลย วัดที่2ก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับพญานาคนะคะ แต่ว่าเป็นวัดที่ ถ้าใครมาอุบลหรือว่าเซิร์ชวัดที่อุบลที่ควรมา ก็จะขึ้นวัดนี้ถึงวัดภูพร้าวแล้วนะคะ ทุกคนวัดเรืองแสงตอนนี้ก็ 4:46 น.นะคะ ก็กำลังมีแสง สวยเลย แต่ว่าเราต้องรอให้มืดกว่านี้ก่อนนะคะ รอพระอาทิตย์ตก ก็ที่นี่เขาเรียกเป็น โบสถ์นะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นต้นกระปะพฤกษ์ ที่แล้วที่ไปดูดวงกับหมอเดีย ที่เป็นดูดวงคาเฟ่กับไหว้พญานาคอะค่ะ เอมเขาก็ฝันถึงพญานาคสีดำ แล้วนั่นอะก็เคยจะไปวัดภูยอดรวย แต่ GPS อะ พาไปในป่า แล้วเหมือนกับว่าอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคน แล้วเหมือนกับว่าเราอะหาทางเข้าอะไม่เจอ ปัก GPS แล้วเปลี่ยนแล้วอะไรแล้วก็คือแบบ หาทางเข้าไม่เจออะไรอย่างเงี้ย หาทางขึ้นภูยอดรวยไม่เจอ ก็เลยไม่ได้เข้าไปใช่ไหมก็เลยโอเคถอดใจกลับโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บพอชะเอมพูดถึงอะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเหมือนแบบเฮ้ย หรือว่าท่านน่ะจะให้เราอะพาเพื่อนน่ะมา ก็โอเครอดูพรุ่งนี้นะคะ ว่าเราจะหาทางขึ้นเจอหรือเปล่า แต่เรารอดู ช่วงพระอาทิตย์ตกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะตกแล้วนะทุกคนเพราะว่าที่ต่างจังหวัดพระอาทิตย์ก็จะตกเร็วกว่ากรุงเทพนะคะ ไม่เห็นคนแล้วนะตอนเนี้ย ก็คือวัดก็เริ่มเรืองแสงแล้วนะทุกคน Good morning ค่ะทุกคนก็ เดี๋ยววันนี้นะคะ ที่เราตื่นเช้าขนาดนี้เพราะว่า เราจะไป เสนาวัดป่าเจ้าสัวนะคะ ก็คือวัดเดิมนะคะที่นันอะไปทุกครั้ง เพราะว่าจะมีพระอาจารย์นะคะ ที่นันกับแฟนศรัทธานะคะ ก็เลยจะไปใส่บาตรให้ท่านนะคะ ตอนเช้า ก็คือถ้าแบบใครอยากตามนันมานะคะ ท่านอะ ก็คือไปหาไปใส่บาตรให้ท่านอะได้ทุกวันนะคะ 7 โมงถึง 9 โมงเช้านะคะ ก็เป็นซื้อน้ำซื้อนมหรือซื้ออาหารใส่บาตรทั่วไปอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เหมือนเดิมนะ เข้าประตูเล็กๆ ของก็ถือนะ แล้วก็ ถ่ายก็อยากจะถ่ายให้เพื่อนๆดู ขี้ โอเคเดี๋ยวเราขอถวายน้ำกับนมก่อนนะคะ เอาอะไร เห็นขนมใช่ไหม
เอาไปซ่อนหรือเปล่าเนี่ยตัวเนี้ยเอาไปซ่อนหรือเปล่าแอบกินหรือเปล่า
ใช่ไหม ดูดิ
การของดินเผา เป็นการสตัมป์ลงไป
ไม่มีเลย ไม่มีแล้ว วัดที่สี่เราจะไปไหนกันคะ
วัดถ้ำวังผาพญานาคราชคิดว่า GPS ให้มาถูกทางไหม แล้วคือไม่มีคนเลยอ่ะแต่อีก2 นาทีถึง ทางนี้น่าจะเป็นทางหลักที่คนอื่นเขามากันนะ GPS ก็ได้ โอ้ย พร้อมจะเดินขึ้นไปไหว้พ่อปู่หรือยังจ๊ะ
ลุย
ค่ะ ถ้าใครสายพญานาคนะคะก็ต้องมาแต่ว่า ทาง GPS มาเดี๋ยวนั้นลองดูว่า ทำไม GPS ที่นั้นหามาเขาให้เข้าไปทางสะพานไม้เมื่อกี้ไม่ได้อัดวิดีโอให้น่ากลัวมากที่เขาบอกว่าด้านในมีปลาด้วยตอนนี้เราก็มาซื้ออาหารปลากี่ถุงนะ
10 ถุง
10
ใช่ไหม ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
ทุกคนแนะนำให้ใส่รองเท้าผ้าใบนะคะ อุ้ยอากาศเย็นมากอะช่วงนี้ อุ้ยธรรมชาติสุดอะ ดูทุกคนให้ดูตรงนี้ เขาจะเห็นปลาไหม อ่ะ หมดแล้วสงสัยต้อง ไอ้นี่ที2 ถุง กล้ากระโดดไปนู่นไหมแล้ว
บอ กระโดดไปได้กลับมาไม่ได้จ้ะสรุปตกค้างอยู่ที่นี่
ไปได้แต่กลับไม่ได้
จากเป็นนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัย
ก็เดี๋ยววัดต่อไปนะคะเราจะไปวัดภูยอดรวยนะคะก็คือถ้าสมมติใครแบบว่า search ใน อินเทอร์เน็ตอะ search ในเว็บไซต์อะว่า วัดพญานาคจังหวัดอุบลราชธานีนะคะวัดภูยอดรวยก็จะเป็นวัดแรกนะคะที่เด้งขึ้นมาว่าต้องไปและควรไปนะคะดูทางเข้า
ดีจ้า ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะเอ็มเนาะทำถนนเนาะเข้าวัด
รางวัลที่หนึ่งต้องระบุด้วยนะว่ากี่ล้าน6 ล้านไม่พอนะคะทางยาวมากค่ะ
อ๋อ กี่ล้าน60 ล้าน60 ล้านนี่ต้องซื้อกี่ชุด
ขอสัก120 ล้านได้ไหมคะ
ถ้ารถทัวร์เข้ามาก็ไม่ได้อะ รถโหลดเตี้ยก็น่าจะขูดท้องอะ
เขาจะมีธงปักอยู่เรื่อยๆว่าทางไปวัดตรงอยู่ตรงไหน
ใช่
แต่จะบอกว่าตั้งแต่เข้ามาเนี่ยลึกอยู่นะ
ระหว่างทางเดินขึ้นไปก็จะมีของขายแล้วก็ที่นี่ปิด5 โมงเย็นนะคะทางเข้ามาลำบากหน่อยแล้วก็กรุณาเติม น้ำมันให้เต็มถังด้วยนะคะ <laughs> คือแบบตอนเนี้ยน้ำมันจะหมดไม่รู้ว่าระหว่างทางออกไปอ่ะจะถึงปั๊มหรือเปล่าถ้าใครจะมาอะไรนะเจิมมือเปิดดวงของพระอาจารย์อุทัยก็คือให้มาเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันก่อนหวยออกท่านจะให้เปิดดวงให้นะคะ อ๋อแล้วก็ถ้าใครบนนะคะ ที่นี่เขาแนะนำ ว่าเป็นไข่กับมะพร้าวแต่ว่ารอบนี้เราไม่ได้บนหรอกเราก็มาขอแหละขอเลยอ่ะ ตอนนี้นะคะถ้าจุดแรกนะที่เราขึ้นมาก็คือขึ้นมาไหว้หลวงพ่อโตยอดรวยองค์สีขาวตรงนี้ก่อนนะคะ ก็เราไหว้พระประธานจุดแรกเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไป จุดที่สอง ตอนนี้ก็จุดที่สองนะคะก็ต้องซื้อหมากพลูนะคะ
เราก็จุดธูป
ชุดละ 100ก็จะได้แบบนี้นะคะ
เสี่ยงโชคด้วยขอพรก็บอกชื่อนามสกุลเราด้วยนะลูกหลานมีใครไหม
ค่ะ แล้วก็ได้ธูป
ใช่
ตัวเลขด้วยอันนี้ก็คือ สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวงนะคะโอเคจุดแรก
ครับก็คือขอที่หงอนขอบารมีครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นลูกแก้วจะมี5จุด
อือฮึ
ลูกแก้วสีแดงๆนะครับก็คือขอทรัพย์พวกรถบ้านหรือว่าเงินทองเรา
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ถ้าขอที่หางสีแดงนี่คือให้ลูกหลานเชื่อฟัง คือเราเป็นหัวหน้าคนอย่างนี้เราก็สามารถให้ลูกน้องเราเชื่อฟังเราได้
อืม อืม ทุกคนมาเองมาสัมผัสเองมารู้สึกด้วยตัวเองนะคะ ส่วนตรงหางนะคะพี่เขาบอกว่า พี่ร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะบอกว่าส่วนตรงหางเป็นส่วนที่แบบมีพลังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าพี่ที่เรา ซื้อของบูชาค่ะเขาบอกว่าส่วนตรงหางอ่ะถ้าใครเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าแบบ มีลูกน้องเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบต้องการบารมีอำนาจให้คนเชื่อฟังอะไรเงี้ยก็คือให้มาขอที่หาง
เราจุดธูปแล้ว แล้วเรามารอลุ้นกัน
รอลุ้นเลขรอลุ้นเลข
เริ่มใหม่นะ
ทัศนะนะคะสาคัมภีร์ดีมีแต่ความสุขความเจริญบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ ขอให้มีแต่คำว่ารวยๆตลอดไป ให้ได้เป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีในเร็ว
ระหว่างรอ ธูป
ระหว่างรอเลข
ที่ชะเอมจุดนะคะ
ก็ร่วมทำบุญนะคะซื้อที่ถวายวัดภู
เราจะไปทำบุญถวายที่
ใช่
ยอดรวยนะคะ
ซื้อที่ถวายวัด
อานิสงส์ของการถวายดินหรือที่ดินนะคะจะบังเกิดจาก
ตารางวาละ 100ป่ะ
ไม่รู้อะ
การได้ถวายดินหรือที่ดินนะคะ
ตารางวาละ 100นะคะ
เพื่อสร้างวัดทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองปรารถนาสิ่งใดที่เป็นบุญกุศลย่อมสำเร็จได้โดยง่ายนะคะ
คืออันนี้ก็จะเป็นถวายที่นะคะ
ถวายที่
ให้วัดทำศาลาใช่ไหมคะตอนนี้
จะซื้อที่ถวายวัดแล้วก็คือว่าเพราะว่าทางวัดยังไม่มีที่ที่จะให้สร้างวัดนะคะ
ซื้อที่ถวายวัด อ๋อ โอเค ก็คือ
ตายแล้วโอนก็ไม่ได้ดิถ้างั้น
อันนี้นั่นก็ ช่วย
อันนี้นะคะ
ก็ลอง
เงินมีไม่พอเด้
ก็ มีหมายเลขอยู่ด้านหลังปู่ฤาษีนะคะ
โอเคค่ะก็
อยู่ด้านข้างๆนี้
อินเทอร์เน็ตไม่มีนะทุกคน
อันนี้
ไม่มีโอนนะคะข้างบนก็คือเงินสดเท่านั้นนะคะ
ตายาย
ก็โอเค
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะได้โฉนดที่ดินด้วยนะคะที่ทำเป็นถวายวัดนะคะ
เงินสดนะคะ อันนี้มอบให้
แล้วก็ยังมีนี่ ได้บูชาพ่อปู่องค์ดำ
แล้วก็คือได้โฉนดอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ ทุกคน
ถ้าอันนี้
โหดอีกแล้วครับผมวัดนี้ เพื่อนบอกจะอ้วกเลยครับทางโอเคเราถึงวัดภูปังแล้ว เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะทุกคน และแล้วนะคะ เราก็มาถึงวัด แบบปลอดภัย <laughs> ก็คือทาง
เหนื่อยมาก
ตรงเข้ามานะคะ ก็จะเจอท้าวเวสสุวรรณปางเสวยสุขอยู่ด้านขวามือเลย แล้วคืออันเนี้ยคืออะไร อันนี้คือ ดอกอะไรใครรู้บ้าง นี่ เขาเอามาร้อยทำแบบนี้นะ จอดตู้ได้เลยค่ะ ธูป9ดอก น้ำมันตะเกียง20 แล้วก็ชุดหมูบูชา20 บาท ก็ตรงนี้ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณปางเสวยสุขนะคะ ก็มีที่แรกแล้วก็ที่เดียวในไทยนะ ปัจจุบันตอนนี้นะคะ ตอนกลางคืนนะคะ องค์พญานาคก็จะเรืองแสง แต่นั้นคิดว่าน่าจะเป็นเหมือน วัด ภูพร้าวเมื่อวานอะที่ตอนกลางคืนอะถ่ายไม่เห็น <laughs> ก็เลยเดี๋ยวจะอัดในมือถือนะคะวันนี้เดี๋ยวนั้นเก็บภาพให้แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ให้ดูว่าภายในวัดป่าภูปังนะคะ เป็นยังไงเนาะ คือแบบว่าทางอาจจะลำบากหน่อยนะ คือทางมันไม่ได้แบบเป็นทางลูกรังนะทุกคน แต่ทางมันเป็นหลุม มันก็เลยแบบว่าขับรถยากนิดนึงนะคะ ก็ใช้เวลามาจากวัดภูยอดรวยอะประมาณ1ชั่วโมงนะคะทุกคน ก็วัดที่7ของเรานะคะ เป็นวัดพระธาตุหนองบัวนะคะ ก็ถ้าใครมาอุบลราชธานีนะคะ ก็ต้องมาไหว้พระธาตุนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะมีองค์พญานาคด้วยนะคะ ก็โอเคเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรามาไหว้วัดที่7กันค่ะ ก็ มาไหว้ขอพรไปด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในพระธาตุกันนะคะ พระธาตุเหรอ ก็เราไหว้พระธาตุเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป วัดใต้พระเจ้าองค์ตือนะคะ จะมีพญานาคสี่ตระกูลนะคะ วัดนี้ แล้วก็ จะมีอาหารร้านหมกนะคะ ใกล้ๆด้วย แต่ว่านั้นไม่ได้ถ่ายร้านอาหารให้นะ เพราะว่าแค่ถ่ายวิดีโอ9วัดวิดีโอก็น่าจะยาวมากๆแล้วอะ ครั้งที่นันมาอุบลอะนันก็จะไปกินร้านส้มตำ จินดา แล้วก็ไปกินร้าน
อากาเว่
อากาเว่ที่เป็นถ้าใครชอบแหนมเนืองหรือว่า
อาหารเวียดนาม
หมูยออาหารเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เมื่อวานเราเพิ่งไปลองร้าน
มีลาบ
ใหม่มาร้านมีลาบอันเนี้ยถ้าใครสายเนื้อก็คือแบบ จริงเนาะต้องลองดีมาก
ใช่ เนื้อคือแบบลายสวยมาก
ๆคือนันอ่ะไม่ได้กินนะ แต่ว่าเพื่อนสั่งลิ้นมาเมื่อวานเนาะแล้วก็มีพี่ที่แบบว่าเขาอยู่อุบลนะคะเขาก็แนะนำมาอร่อย แล้วก็คนเยอะนะ แต่ว่าที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยก็คือสะดวกเลย แล้วก็เดี๋ยว รอบนี้เราจะไปกินหมกหมกก็คือแนะนำนันไปกิน 2-3 รอบแล้ว แล้วก็ รอบนี้มาพักโรงแรมเซ็นทารานะคะ คือโรงแรมดีมากๆ แล้วก็ใจกลางเมืองใกล้ๆห้างเซ็นทรัลเนาะก็แล้วก็ราคาไม่แพงเนาะเราจองมาประมาณ 1,600 เนาะ
ใช่ราคาอยู่ที่1,600
ใช่ก็คือแบบราคาดีเลยโอเค แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราไปวัดใต้นะคะ พระเจ้าองค์ตือกันเลย มาถึงวัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตือกันแล้วนะคะทุกคนก็คือภายในวัดนะคะจะมีพระพุทธรูปนะคะเยอะมากๆเลยแล้วก็จะมีพญานาควงกตแล้วก็มีพญานาคสี่ตระกูลด้วยนะคะ จะบอกว่า ท่านสร้างเสร็จเร็วมากๆเลยเพราะว่าปีที่แล้วนั่นมาเพิ่งจะเริ่มสร้างเอง แล้วคือเป็นวัดที่แบบเงียบสงบมากๆนะคะ ใครที่มาช่วงแรกๆนะคะตอนสร้างพญานาคสี่ตระกูล นั่นมาทัน ท่านเจ้าอาวาสนะคะให้เขียนชื่อแผ่นทองอ่ะแล้วท่านก็จะแบบเอาใส่เข้าไปในตัวพญานาคอะค่ะ แล้วเหมือนแบบ คอยให้เราแบบได้บุญได้รับบุญกุศลอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะแบบดีมากๆเลย รู้สึกแบบอุ่นใจแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบทุกครั้งที่มาที่อุบลนะคะก็เหมือนแบบจะต้องกลับมาดูความแบบ เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> เดินมาสวยๆสับๆหน่อยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราขอพรเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็คนส่วนใหญ่เนาะเวลามาไหว้พญานาคนะคะก็จะขอเรื่องเงินทองความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็นั่นอ่ะก็ถือว่า มาตั้งใจมาแบบให้เต็ม9วัดเลยนะคะให้ครบ9วัดเลยแต่ว่ามีวัดที่ไม่เป็นพญานาคก็มีนะคะแต่ว่าเป็นวัดที่นันรู้สึกว่าถ้านันมาที่จังหวัดอุบลอ่ะก็คือต้องมา9วัดนี้แต่จริงๆคือวัดที่อุบลราชธานีนะคะทุกคนมีแบบวัดเยอะมากๆเลยแล้วก็เดี๋ยววัดต่อไปนะคะที่เราจะไปก็จะเป็นวัดกลางนะคะเป็นวัดแรกนะคะแห่งแรกของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็เดี๋ยวเราไปวัดกลางกันต่อนะคะโอเค let's go ทุกคนเอาอีกแล้ว ถ้าไม่หลงไม่ใช่นัน <laughs> ก็คือตอนนี้เราอยู่วัดกลาง แต่วัดที่เราตั้งใจจะไปที่มีพญานาคคือวัดหลวงนะทุกคนโอเคแต่ว่าไหนๆเราก็มาแล้วนะคะก็เลยขึ้นมาบนโบสถ์นะคะแล้วก็ ไหว้พระ โอเคทุกคนวัดหลวงก็ใกล้ๆนะคะแค่1นาทีเท่านั้นนะคะก็ใกล้ๆกับวัดกลางเลยโอเคเดี๋ยวเรารีบไป <laughs> ที่วัดหลวงกันนะคะ ก็วัดนี้ก็จะมีพระประธานด้านบนนะคะบนโบสถ์ ที่เดียวนะคะที่ให้กราบไหว้โอเค let's go วัดหลวงไม่ผิดแน่นอนรอบนี้ คือถึงวัดหลวงแล้วนะคะ วัดหลวงวัดนี้ก็เป็นวัดแรกนะคะของจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็มีพญานาคนะคะ หันไปทางแม่น้ำมูลด้วย แล้วก็ติดแม่น้ำมูลสามารถให้อาหารปลาได้นะคะ โอเค ก็โอ้โห พอเข้ามาลมก็โกรกพัดโชยเลยนะคะ มีพระราหูด้วยนะคะพญาครุฑ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พญานาคขอพรกันนะคะ รับทรัพย์ มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยฝั่งขวามือเหมือนกำลังสร้าง ศาลา หลวงพ่อปากดำนะคะทุกคน ทุกคนเราก็จบที่วัดหลวงนะคะ ก็มีพญานาคนะคะ ขอจุดไหนก็ได้หลวงพ่อบอก ก็คือขอจุดไหนก็ได้พรสำเร็จเราก็จะมาขอองค์ใหญ่หน้าประตูนี้นะคะ นี่ สองตนนี้นะคะ ก็คือนั่นจะขอให้เหมือนแบบพอดีท่านอยู่ตรงประตูด้วยเนาะก็อยากให้แบบเปิดประตูทรัพย์เปิดประตูความร่ำรวยนะคะ โอเค เดี๋ยวพอเสร็จจากวัดนี้นะคะ ก็จบแล้วเดี๋ยวเราจะไปสนามบิน กลับบ้านทริปนี้เป็นไงบ้างคะที่รัก
สนุกค่ะ
สนุกแอน
รู้สึกอิ่มบุญ แต่ก็เหนื่อยมากเลยค่ะ
<laughs> 9 วัด
เหนื่อยจากการเดินทาง วัดแต่ละวัดที่เราไปนี่คือแบบโอ้โหเหมือนวิบาก
จริง จริงแล้วคือแบบว่า
ทางวิบากมาก
ทุกคนน่ะไม่รู้ว่าทางอ่ะมันแบบ มันลำบากมากๆเราก็แพลนมาคือแค่แบบ3 วันเนาะ
อืม
แล้ววันแรกอ่ะที่เรามาเราก็ไม่ได้แบบไปไหนเราก็มาแค่วัดในเมืองเนาะแต่เมื่อวานเป็นวันที่เรารู้สึกว่าแบบ
ไม่จริงๆถ้าเกิดไม่ได้คิดว่าจะต้องตามรอยพญานาคอ่ะก็วัดในเมืองก็มีเยอะอยู่
ใช่
แต่เราเน้นตามรอยพญานาคไง
ใช
มันก็เลยจะต้องแบบขึ้นเขา
่ ใช่
ห่างจากตัวเมืองแบบ2-3 โลเอ๊ะ 2-3 ชั่วโมง
เออ ชั่วโมง2 ชั่วโมง
ก็เลยแบบโอ้โห นิดนึง
ใช่แต่ว่าจริงๆวัดถ้าพูดถึงอ่ะถ้ามาอุบลแล้ววัดที่ดังๆก็จะมีวัดภูยอดรวยเนาะ
ลำบากนิดนึง ใช่
เออวัดภูยอดรวย
ที่ดังที่สุดณตอนนี้แบบติดเทรนด์อันดับหนึ่งของ
ใช่ ขึ้นอันดับหนึ่งเลย
การรีวิวสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ ก็คือก็ไม่ต้องมาเก้าวัดเหมือนเราก็ได้ก็ลองเลือกดูนะคะว่า
สะดวกแบบไหน
สะดวกยังไงใช่ค่ะแล้วก็โอเค ทริปนี้เนาะ อิ่มบุญไปตามๆกันนะคะ ก็จบที่วัดหลวงนะคะ นี่ใกล้วิวแม่น้ำมูล ตอนนี้ไม่มีรถนะคะ <laughs> เราก็อยากให้เห็นแบบว่าองค์พญานาคใหญ่มากทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะเฮงเฮงปังปังรวยรวยนะคะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกด้านเลยนะคะ ไม่ว่าใครจะทำธุรกิจด้วยตัวเองหรือว่าเป็นลูกจ้างเขานะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ มีเจ้านายที่ดีนะคะ มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ แล้วก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการเลย แล้วก็ไว้คลิปหน้านะคะ นั้นไปไหนฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจด้วยนะคะสะใภ้ฮ่องกงหนีเที่ยว ก็ไม่ได้เที่ยวแค่ไทยหรือสายมูอย่างเดียวนะคะ สายกินคาเฟ่นะคะ ต่างประเทศนั้นก็เที่ยวหมดเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย มาบ๊ายบายด้วยกัน บ๊ายบาย เฮงเฮงปังปัง รวยรวย